ตอนนี้เป็นเป็นเวลาสิบโมงสิบสี่ สิบสิบโมงสิบสี่แล้วใช่ไหมครับ วันนี้ เราจะมาเล่นแบบนี้เหมือนเดิมครับ แต่ก็แค่ เมื่อกี้นี้ผมไปฟาร์ม Blox Fruits มานิดหน่อยจนสิบโมง สิบโมง สิบโมง สิบสี่อะ สิบโมงสิบสี่ผมก็เลิกแล้ว ผมก็เลยว่าจะมาเล่น map map ไม่ได้ลงคลิปด้วยไง ก็เลย ลงนี้แล้วก็เอาใหม่ก็ยังดี ผมจะมา Brookhaven ผมไม่ต้องรีวิวเลยเพราะมันมาใหม่ มีของมาใหม่ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โอเคนะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map อะไรก็ไม่รู้ซึ่งเดี๋ยวผมขอ อันนี้อะไรอ่ะ วู้ ฮู้ทุกคน จะทาหน้าจอยเป็นสีแดง ทุกอย่างสีแดง ทุกอย่างต้องเป็นสีแดง ใช่ ทุกคนมีไม่มีอะไรทำละ หานี่เล่นกัน นี่ โอ้ มันจะปิดหน้าจอแล้ว ทุกคน เลยดิ ทีนี้ก็เต็มละ ทีนี้หน้าจอผมก็เป็นสีแดงแล้วใช่ไหมครับทุกคน ผมก็จะเป็นสี สีฟ้า ที่เป็นอย่างนี้กัน คือวันนี้ผมจะมาเล่น เอา ผมจะมาเล่น Roblox map ตามคุณผู้ชมทุกคนกันนะครับ ว่าวันวันนี้ใครเขา ถ้าทุกคนอยากจะให้ผมเล่นแบบอะไร พิมพ์บอกได้ หรือว่า ถ้าทุกคนอยากจะให้ผมเล่น Roblox map อะไรก็ตามแต่ทุกคนพิมพ์มา แล้วก็ส่งชื่อมาแล้วผมจะก๊อปแล้วก็ไปเอาไปคัดลอกแล้วผมก็จะเอาไปเล่นนะครับ แล้วก็ลงคลิป ผมว่าไม่ไม่แน่ผมว่าจะทดสอบเล่นดูก่อนนะ ใช่ ผมจะไปทดสอบเล่นดูก่อน เพราะฉะนั้น วันนี้ เอ้ย อะไรอะไรเนี่ย เอ่มเดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันใช่ไหมครับทุกคน ผมไม่รีอะไรออกคิดเลยครับแป๊บหนึ่งนะ Gaming Go แอปนี้เป็นแอปที่ผมใช้เล่นกับเพื่อน แล้วก็ขอรหัสเล่นกันนะครับ ซึ่ง วันนี้เพื่อนผมไม่อยู่เมื่อกี้นี้เห็นเมื่อกี้มาครับ ตอนที่ผมไม่ได้ลงคลิป ผมใช้เวลาฟาร์มสุ่มผลได้ผลผลโคตรเกลือเลยครับทุกคน อุ้ยอะไร แป๊บนึงผมขอไปรับเพชรก่อน แป๊บเดียว โอเคนะครับ ทุกคนก็มาแล้ว แต่เพื่อนมา นั่นเองครับ เดี๋ยวผมขอนั่นก่อน แป๊บเดียว ส่งไปให้ เอ็น ตรง แป๊บเดียวโอเคครับทุกคนแป๊บ โอเคมาทุกคน ไม่ได้มาจะไปเล่น Free Fire Advance อยู่ก็ได้ เพราะว่ามัน อะไรไม่รู้ มันชอบเล่น Free Fire Advance แล้วมันก็อาจจะมีสิทธิ์โดนแบนก็ได้นะครับทุกคน ไม่ มันไม่ได้โดนแบนดิ มันเล่น Free Fire Advance แบบมันยังไงอะมันมันเล่น รัดก่อนอะ โอเค มันสามนาทีแล้ว ถ้ายังไม่มา จะไปแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปละจ้า ไม่เล่นก็ไม่เล่น ไม่ตอบด้วย ไม่ตอบเลยนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้นี้ไหน ผมจะเล่นโปเกมอนโก
Just download this app. First.
ไอเนี่ย เฮ้ย โฆษณาอะไรไม่ต้องการ มาทำไม งั้นจะให้ผมกดครับ แล้วผมจะได้เพชร แล้วผมก็ต้องออกครับ มันให้ผมเล่นทำไมเพื่อ เพื่ออะไร เล่นเพื่ออะไร เพื่อ เพื่อ ถามคำเดียวเพื่อ เอาไปก็ต้องเป็นปิดการแจ้งเตือน ลบ โอเค จะมาไหม ไม่มา โอเคออก ออกก่อน ออกจาก Gaming Go ก็วันนี้รู้ไหมว่าทุกคน ผมจะมาเล่นเกมนี้สักแป๊บเดียว ถ้าผมเข้าเสร็จเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียว มาแล้วครับทุกคน คือแป๊บนึงรอโหลดก่อนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะ หาโรบอทโปเกมอนมันมีไหมแถวนี้ แล้วผมก็จะ เฮ้ยโปเกมอนเกิดต่อหน้าเลยครับทุกคน อันไหนดี แป๊บนึงเดี๋ยวให้ เดี๋ยวบอกแล้วลืมให้ อืมอันนี้ก่อน มันเป็นโปเกมอนที่ของเอง ไม่โดน อ่ะอ่ะอ่ะ ฮะ มันกระโดดอ่ะอ่ะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเห็นผมไหมเมื่อกี้นี้อยู่ดีมันก็อ้าอ้าอ้าค้างมาเลย โอ้ตัวนี้ ได้เลยไหม ไม่ได้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ <coughs> นี่ไง ได้ไหม <coughs> เธอได้ผมลืมเปิดทำไม่ตาย ว้าว ว้าวว้าวว้าว ฮึบครั้งเดียวได้แน่นอน เยี่ยม <coughs> ขอให้ได้ขอให้ได้ อืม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  เอ้ย ให้อาหารกัน คุณ ไม่เปิดครับไม่เปิดอ่า ให้อาหารกัน เออเอาไปกิน อ้าว ไม่โดน เงียบ ได้มาครึ่งหลอด ชึบ กดแม่น วิ เกือบเลย ได้ละ ไปทุกคนเท่าไหร่แล้วเก้านาทีแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ผมไม่เคยจับได้ครับตัวนี้ มันจะกินบอลนี้นะท่าน จับซะ แน่นะครับทุกคน โอเค เขาเป็นตัวกัน โอเคท่านสำหรับว่าวันนี้เอาไว้กันแค่นี้กันก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเกินเวลา